ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ เช่นเคยนะครับผม ก็ อยู่กับเจ้าโคโมสุรุ่น 7 นะครับ PC 200 ตอนนี้ อาจารย์ลบมาอยู่กับอาจารย์ลบนะ นี่ครับ ประสบการณ์ขับรถมาตั้งแต่ เด็กน้อยนะครับ เห็นแมคโครมาขุดสระอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็เขาชวนไปก็ไปกับเขาเลยนะครับ พ่อแม่วิ่งหาอยู่ เซลสะนะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งหาครับ บอกว่าไปไหนหายไปไหนนะครับ ก็หนีไป กับรถแมคโครนะครับ นี่ ก็ นี่ก็จากที่การสอบประวัติมานะครับ ก็ ไปตามแมคโครนะครับ ก็เลยต้องไปสักเป็นอาทิตย์นั่นแหละ ถึงเขามาบอกว่า นี่ไปอยู่กับผมนี่ครับ อยู่กับแมคโครนะครับ แล้วก็เขาก็ชวนไปอยู่นะครับ ไปขับรถ ไอ้แมคโครทำทางนะ ทางอยู่ใต้นะครับ อยู่ ก็ ตั้งแต่ ไอ้หนังสือหนังหาก็ไม่ค่อยได้เรียนนะไม่เรียนหรอกครับ ก็ ไปเขาบอกว่าอะไรไปสอบหาอาชีพนะ ตอนนี้ก็เป็นอาชีพ ขับแมคโครก็ถือว่ารายได้ดีนะครับ เพราะว่าฝีมือครับ การขุดสระขุดไรนี่ ก็ ฝีมือมาก ไม่ต้องมีปีกนะครับ แค่ เอาปุ้งกีแมคโครนี่ปัดปัด ขึ้นลงก็ถือว่าดูได้นะ ดูแบบเนียนครับ ดูแบบสวยเลยแหละครับ นี่แหละครับ คือประสบการณ์ขับรถมา แล้วก็ ขับอยู่กับ ชายบ้านนาก็หลายปีนะครับ ครับอยู่กับชายบ้านนาก็ หลายปีเดินขุดสระเดิน ทำงาน ชั่วโมงนะครับ ก็ อยู่ด้วยกันหลายปีอยู่ครับกับ อาจารย์ลบนี่แต่ ผมก็ ห่างหายมาหลายปีนะจากแมคโครนี่ เพราะผมมา ทำงานแล้วก็สะสมเก็บเงินได้ก็ กู้เขาเพิ่ม กู้ธกส.นะครับก็ประมาณ 300,000 นะผมก็เลยไป ซื้อ10 ล้อ พี่หลงคันเก่าๆเอามาแบบ รับจ้างวิ่งอ้อยผมก็ไม่ค่อยได้ขับแมคโครหรอกครับแต่ก็ มันก็อย่างว่าแหละครับก็ของก็คืออาชีพนะครับ ก็เวลาหมดจากอ้อยมาว่างๆก็ เรียกว่า หารับจ็อบ ก็รับจ็อบก็พอได้ตังค์ใช้นะครับ นี่ เดี๋ยวอาจารย์ลบก็เหมือนกันแหละครับห่างหายไป แล้วก็กลับมาสู่วงการ แต่ฝีมือก็เหมือนเดิม แล้วก็ แต่ผม ก็ไปเรื่อยๆ ทำไป ก็ นี่ สิ่งทางโน้นแบบหาย นั่นครับ อาจารย์ลบนะครับ แต่ไม่เหมือนก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เด็กน้อยชอบมากแมคโคร ชอบเห็นแมคโครก็ชอบแบบ อยากจะขับอยากจะแต่สมัยทุกวันนี้ เขาดูกับ โทรศัพท์หรือดูกับช่อง YouTube นี่เขาก็ ไม่ค่อยมาเห็นของจริงแต่เห็นของจริงแล้วก็หนีตามเหมือนกับอาจารย์รบเราเนี่ยแหละครับ ไปตามรถแมคโครแล้วก็มันก็ได้อาชีพ กลับมาแต่ทุกวันนี้เด็กน้อยเขา ขึ้นขับแป๊บเดียวเขาก็ขุดเป็นแล้วเพราะทุกวันนี้เขาเรียนมาแบบ นั่นมาแล้วเขามาฝึกเอาโดยกับของจริงเอานะ นี่ อาจารย์ลบนี่สุดยอดมากงานสโลปงานอะไรนี่ ผ่านการมาหมดแล้วครับ ทำงานชั่วโมง ทำงานชั่วโมงนี่ไวมากนะครับ คือใครจ้างไปนี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับถ้าจ้างอาจารย์ลบไปนี่ รับรองไม่ผิดหวังขุดสระนะครับไม่ต้องเหมานะครับ ก็ลองดูได้นะครับลองดูให้อาจารย์ลบไปทำให้ขุดสระ แบบงานชั่วโมงนะครับ แบบว่าถูกใจคนจ้างเลยล่ะครับผม อันนี้คือผมการันตีได้คืออยู่กับผมมา หลายปีนะครับ แต่ผมไม่ได้นะผมขับแต่เนิบๆไปเรื่อยๆเพราะผม อายุมากแล้วอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ ไม่เร็วเหมือนกับ วัยรุ่นนะ แต่วัยรุ่นนี่เขาปูดปาดปูดปาดนะครับ ผมบางทีอาจจะเชื่องช้า สักหน่อยหนึ่งก็ ถือว่า มันไม่ค่อยไปเหมือนกับวัยรุ่นนะครับแต่สมัยวัยรุ่นมันก็เร็วอยู่ครับมันก็ไปได้เร็วอยู่ สมองคิด มือมันก็ไปแล้วแต่ทุกวันนี้สมองคิดแต่มือมันไม่ไปนะครับ มันไม่ค่อยสั่ง control เท่าไหร่ แต่ก็ ไปเรื่อยๆได้ครับก็ทำงานไปเรื่อยๆได้ก็ นี่ครับ ครับสวัสดีคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม